และนำการตั้งค่าฟังก์ชันกล้องรุ่น IPC P213 AF40KC อย่างเช่น ตรวจจับการเคลื่อนไหวผิดปกติในพื้นที่ที่กำหนด
You are in the alert area. Please leave. You are in the alert area.
ตรวจจับการบุกรุกข้ามเส้นที่กำหนด
You are in the alert area. Please leave. You are in the alert area.
เริ่มต้นด้วยการเพิ่มกล้องรุ่นนี้บนแอป Uniarch สามารถดูวิธีการได้จากวิดีโอใต้ Description เมื่อเพิ่มกล้องแล้วไปที่การตั้งค่า เลื่อนแถบลงมาแล้วเลือก VCA Detection การตั้งค่าแรกคือ Intrusion Detection เลือกพื้นที่ที่ตรวจสอบ เพื่อวาดพื้นที่สำหรับตรวจจับการบุกรุกพื้นที่ กดเครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มกรอบการตรวจจับพื้นที่ จัดกรอบให้ครอบคลุมพื้นที่ที่ต้องการเฝ้าระวัง เมื่อตั้งค่าพื้นที่แล้วกดเครื่องหมายถูกเพื่อบันทึกการตั้งค่า ต่อไปคือตั้งค่าเวลาการป้องกันพื้นที่ สามารถตั้งค่าการเปิดไฟและเสียงแจ้งเตือนเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของช่วงเวลานั้น เมื่อเสร็จแล้วกดบันทึก และกลับไปหน้า Live View เพื่อทดสอบการแจ้งเตือน
You are in the alert area. Please leave. You are in the alert area.
การตั้งค่าถัดไปเป็น Line Crossing หรือการบุกรุกข้ามเส้นที่กำหนด ทำการตั้งค่าคล้ายกับ Intrusion แต่จะสามารถเลือกได้ว่าต้องการตรวจจับการข้ามเส้นจากฝั่ง A หรือ B หรือทั้งสองฝั่ง
You are in the alert area. Please leave.
หากสนใจกล้อง Dual-light Uniarch IPC P213 AF40KC สามารถติดต่อได้ที่เพจ Digital Focus หรือ Line @DigitalFocus